ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเยี่ยมน้อง เมย์ลูกน้องที่เฮ็ดงานอยู่ซีเกนะครับ เป็นรุ่นน้องที่อยู่ร่วมกันมาเป็นปี ตอนนี้เขาอยู่บ้านหยังวะ บ้านเลิงทอนครับ แม่นบ่ บ่แม่นบ้านเลิงทอน บ้านเลิงทอนบ่วะ แม่นบ่
บ่แม่น
บ้านหยังเกาะ บ้านพระหนองไผ่ หนองไผ่พรเจริญ ไป เฮาไปเยี่ยมกัน <coughs> มีคนอยู่บ่ ได้ละ กูว่าสิว่าต้อนรับกู เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่งน้อง เอาของมาให้ครับ ดูครับ เบิ่งของข้างหลังเต็มเลย เบิ่งของข้างหลัง
ขวด
ทำไมกลับกล้องไม่ได้วะ
มันเป็นหรือเปล่า
อ้าว น้องสาวครับ น้องสาว จะเปิดฝาท้ายตัวปึกเกิดนี่ เดี๋ยวตุ๊กตา เข้าไปเล่นอยู่ตัวหนึ่งเดียว <laughs> โอ้ เงินหลาย
คนส่งมาแต่ไหนอีกคือบ่ลง คือบ่ได้สั่งของนะ
เอาของมาให้เบบีครับ ของมาให้เบบี น้องสาว รู้จักว่ามันหนักบ่แม่ เอา โอ้
ขอบคุณค่ะ อันแพ็คกันมาส่งของอีกก็ส่งของทางนี้
ขวดเรือทางในผม <coughs> เอานอนอยู่ไหม นี่เต้น เอ๊ะ โอ้ ไม่ นี่ไหม แทนที่จะจับไว้ โอ้ย